ครับ Official
มันอ๋อจับมัน
อย่า
จับมันจับมัน
ทำอะไรผมเลยพี่
เอ้ยหยุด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 ร้านเราไม่มีอะไรเลย
อย่า ผมมีพ่อแม่นะพี่
ร้านเราไม่มีลูกจ้างเนี่ยพอดีออส
เฮ้ยหยุดเลยหยุดเลย
ต้องการเพื่อนลูกจ้างไว้ฮ่า
ชิบหายแล้ว
ไอ้ตี้หยุดเดี๋ยวนี้
แล้วตันแล้วไง
ฮ่าโดนกูล้อหมด
แต่ขยับนี่มีปืนเห็นไหมมีปืนเนี่ยนี่โอ้ยโทษเอา
เดี๋ยวโดนแบบยิงแบบกูนะ
จับมันจับมันอ๋อจับมันอ๋อจับมัน เอ้ยมาตามมา
อยากได้ลูกน้องอยู่พอดีตามมา
นี่มันเป็นลูกจ้างร้านฉันดีกว่าอย่าขยับนะเว้ยมีปืนนะ
ตามมาไอ้เปียกไอ้เปียกตามมา
ผมมีพ่อแม่นะพี่นะ
กูก็ไม่มีพ่อแม่ไอ้ออสตามมากูออส
เอ้ย โอเคมา เออตามฉันมาฮ่าฮ่า
ลูกพี่ออสมีลูกน้องแล้ว
ตมตมฮ่าฮ่า
ไป
ฉันได้ลูกน้องใหม่แล้วเว้ย
ร้านนี้ขายไม่ดีอยู่เว้ยมันเจ๊งแล้วเว้ยอ๋อดีเหรอดีเหรอเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยขายดีเว้ยพูดอะไรวะ นี่เข้ามาในคุกเลยไป
เข้าไป
ไอออสเฝ้าไว้นะฉันมาเดี๋ยวฉันมา
ได้ลูกพี่ได้
พี่กบพอจะมีอาหารให้ผมกินไหมครับ
มี แต่ไม่ให้อ้า
หรือมีอะไรบ้างวะ
ไอ้กบสกปรกเอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ใครบ่นอะไรวะ
เอ๊ะ อะไรนะ
เฮ้ยมาแล้วไหนใครหิวอะไร
ลูกพี่มันหิวมันหิวแต่ผมไม่ให้มันกินผมไม่ให้มันกิน
มันหิวเหรอ แต่ฉันให้กินทำไม
อ้าว
ให้3 ชิ้นพออ่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ลูกพี่ อ้าว
น้ำขวดหนึ่ง
เบอเจ้ากบเบอ ขอบคุณครับ
เฮ
โอ้ย้
ยอะไรอ่ะ
โอ้ลูกพี่ขอโทษขอโทษขอโทษ
นี่ก็ เฝ้ามันนะเฝ้าไว้นะเดี๋ยวฉันมาแป๊บนึง
มึงไม่ได้ออกไปหรอกมึงอยู่ที่นี่จนตายแน่เตี้ย
หน่อยแกก็เตี้ยเหมือนกันนั่นแหละ
กบมันตัวเล็กอยู่แล้วเว้ยมึงอะเตี้ย
มึงอะเตี้ย
เอ้ย
ไอ้เจ้าเตี้ยเอ้ย
อย่าบูลลี่
เฮ้ยตีอะไรนอกร้านวะ
เขาด่าผมครับ
เปล่าครับลูกพี่เขาด่าผมเตี้ยลูกพี่
เขาด่าผมเตี้ยเหมือนกันครับ
เฮ้ยกูไม่เตี้ยเว้ยกูสมส่วน
ไอ้เตี้ยเอ้ยเอานี่ไปกินไป
เตี้ย ขอบใจเว้ยใจดีจังวะกูไปหาอะไรทำดีกว่าไปละ
ไปไหนอะแล้ว
เจอกันเว้ยเตี้ยบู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 
โอ้ย เฮ้ยอย่าออกไปได้นะ หนุ่มน้อยคนนี้ชื่อจิมมี่ เขาได้ตกอับจากการงานในเมือง เลยออกมาหางานข้างนอกทำและได้พบกับ
นี่มันร้านอะไรวะเนี่ย
ร้านแห่งนี้
โอ้ยหิวว่ะ เขาจะมีอาหารให้เรากินไหมเนี่ยแต่ว่าไม่มีเงินนะดิ โอ้ ให้ทำงานแลกได้อยู่บ้าง
เฮ้ยใครวะ
สวัสดีครับลุง
เฮ้ยสวัสดีหนุ่ม
ผมหิวมากเลยอะครับ
เป็นไรอ่ะ เฮ้ยหิวเข้ามาเข้ามาเชิญเชิญเชิญ
เอ้ยขอบคุณครับแต่ผมไม่มีเงินเลยนะครับลุง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะนี่เอาไป
เอ้ย ขอบคุณครับโอ้
เป็นไงมาไงเนี่ย
ย เอ้ยผมหลงทางมาครับคือผมออกเดินทางมาจากหมู่บ้านแบบไกลมากเลยครับแล้วอยู่ผมก็โดนโจรดักปล้นเนี่ย
นายเนี่ย
ไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยลุง
โจรนะ เฮ้ยไม่แถวนี้ไม่มีโจรหรอก
เอ้ยโดนมาก่อน
นี่หางานทำเหรอ
ใช่ครับลุงลุงพอจะมีที่พักให้ผมไหมผมไม่ขออะไรมากหรอกแค่มีอาหารให้ผมก็พอแล้วอะ
อื ม มีอยู่ที่หนึ่งนะนอกไงออสอ่ะ
จริงเหรอ ไอออสเหรอ
ใช่ร้านลุงมีคนชื่อออสนะแต่มันไม่ใช่คนมันเป็นกบ
อ๋อ ไหน อ้าวแล้วออสไปไหนอะลุง
มันหนีเที่ยวช่างมันเถอะ
อ้าว
ปกติ
ได้เหรอลุงเฮ้ยนี่ลุงให้ผมอยู่ด้วยจริงเหรอที่เนี่ยแบบ
เออ อยู่ถ้าว่างงานก็อยู่อ่ะ
โอ้ยผมไม่เจอคนดีๆแบบลุงมานานมากแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเชิง
เอ้ยผมขึ้นไม่ได้เลยป่ะครับ
ขึ้นไปดูไปขึ้นไปดู
เอ้ยลุงพอจะเห็นแบบคือเห็นโจรที่ผ่านมาแถวนี้สองคนไหมเหมือนจะแบบอยู่ที่ใบประกาศอะ
นะ
เหมือนหัวหน้ามันจะหัวฟ้าตาแดงๆหน่อยอะนี่ลุงเคยเจอป่ะครับ
ไม่เจออ่ะมันเป็นใครอ่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะค่าหัวมันค่อนข้างจะสูงหน่อยนะเหมือนจะทำเรื่องเลวเยอะเลยอะลุง ลุงก็ระวัง
โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ลุงก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะผมว่าเป็นห่วงคนดีๆอย่างลุงไงอ่า
อ๋อโอเคไม่เป็นไรโอ้ลุงโหดอยู่แล้วสบาย
ได้ ช่วงนี้โจรมันชุมลุงพวกเร็วๆมันเยอะนะทำเรื่องอะไรอย่างนั้นอ่ะเออ
อ่า เออเออ
ชั้นสามใช่ไหมครับ
ข้างบนเลย โอ้ชิบหายละต้องรีบฆ่ามันว่ะมันรู้ได้ไงวะหน้าฉันก็เหมือนใบประกาศอยู่ ต้องจัดการมัน หาของก่อน
ไม่เจอลุงนี่คงแย่ไปแล้ว โอ้ห้องก็กว้างดีเนี่ยห้องใต้หลังคาแล้วเมื่อกี้ตัวอะไรสงสัยจะตาฝาดไอ้พวกกล่องนี่ผมเปิดดูได้ไหมเนี่ยขออนุญาตนะครับลุงมีอาหารมีอะไรพร้อมเลยฮะเอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไม มีปืนด้วยเนี่ย What เดี๋ยว ทำไมลุงมีปืนด้วยนี่มันร้านเหล้าไม่ใช่เหรอแต่ลุงก็น่าคล้ายๆนะไม่มั้งลุงน่าจะเก็บไปป้องกันตัวแหละ แต่ตุ๊กตาตัวนี้มันก็ สมจริงดีเหมือนกันนะ มันคงไม่มีอะไรหรอกมั้งเอาเป็นว่าวันนี้เราพักสักหน่อยแล้วกันนะมีเหล้าด้วยนี่หว่า เอ้ย โอ้ยเผลอหลับแล้ววะเนี่ย โอ้ยไม่ได้สบายอย่างเงี้ยมานานลงไปหาลุงดีกว่าเมื่อวานเหมือนจะแห้งไปหน่อย ลุงครับ ลุง
เสียงใครช่วยด้วยครับ ฮัลโหล
วัด อะไรใครมีใครอยู่ในนี้เหรอ
มีใครได้ยินไหม ผมจะตายแล้ว
เอ้ยใครอะอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ข้างนอกครับ อยู่ในกรง
เฮ้ยข้างนอกนอกบ้านเหรอ
ช่วยผมหน่อย ผมอยู่ในรั้วอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ผมกำลังจะตาย
ตรงไหนอุ้ย
ใครก็ได้
เอ้าตัวเล็กเป็นไรอะ
ผมจะตายแล้ว ขออาหารอะไรก็ได้
มันเป็นตัวอะไรกินก่อนกินก่อนกินก่อนตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ย ลุงเลี้ยงตัวอะไรแปลกๆไว้เนี่ย ไม่เคยเห็นเลยอะ
ลุงมันชั่ว พี่ชายเชื่อผมเถอะ
แต่ลุงเขาให้ที่พักกับอาหารเขาแค่ลืมให้อาหารเราหรือเปล่าเราเป็นสัตว์เลี้ยงเขาเหรอ
ผมไม่ใช่สัตว์เลี้ยง ผมคือ Allay ผมโดนเขาจับตัวมา
อ่ะที่นี่ไม่ได้มีแค่ออสกับลุงเหรอ
เขาจับตัวผมมาเพื่อจะ เอาผมเป็นทาส
อุ้ย
พี่ชายช่วยผมหน่อย
แล้วตอนนี้ลุงไม่อยู่อ่ะเราพาหนีได้ไหม อืม
ผมขอร้องผมจะช่วย ทุกอย่างที่ผมทำได้เลย
โอ้ย ไม่น่าเป็นคนขี้สงสารเลยกูพาออกมาออกมาออกมา
ขอบมากครับ
เดี๋ยวตอนนี้ลุงไม่อยู่ไปไปไป
เราจะไปไหนกันนะ
เอาเป็นว่าต้องอุ้ยอุ้ยแอบก่อนแอบก่อนลุงมาลุงมาแอบก่อน
โลโล โล
ลุงเข้ามา
หิวเว้ยหิวจับไอตัวสีฟ้ากินดีกว่าอ้าว
ตรงนี้เหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
กินได้เหรอ
ไปไหนวะเฮ้ยฝนตก ตัวสีฟ้าอยู่ไหน อยู่ไหน
เอ้ยลุงมันจะกินได้ยังไงวะ
อยู่ไหนเนอะ
ไอ้หนูไอ้หนู เราไปจากที่นี่ก่อนดีกว่าไป
เห็นไหมผมบอกแล้วผมบอกเลยว่าลุงเขาน่ากลัว
กินได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
พี่มีบ้านไหมเนี่ย
พี่ก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่ว่ะพี่ก็ถังแตกเหมือนกันว่ะตอนเนี้ย
อ๋อ พี่แล้วพี่มีอาหารไหม
พี่พอจะมีอยู่ว่ะกินกินก่อน
อยู่ไหนวะ
พี่ระวังซอมบี้ระวัง
กินก่อน อย่าอย่า
เฮ้ยโอ้ฟ้าร้อง
ชิบหายแล้วพี่มันเห็น
เฮ้ยฉันเริ่มหิวแล้วเนาะ
ไปวิ่งวิ่ง
แล้ว
เฮ้ยไปไหนเห็นแล้วนะ
วิ่งวิ่ง ตามพี่มาตามพี่มา
หยุดหยุด ไอ้ซอมบี้เยอะจังวะ
โอ้ย
ลุงไปผมไม่เหรอลุง
อยู่ไหน แกไปไหนแกจะเอาตัวเล็กไปไหนตัวสีฟ้าฉัน
ลุง น้องก็ไม่ผิดอะไรนะลุง
อ้าวหายไปแล้ว
โอ้ย หรือว่าเราควรจะฆ่าเขาตรงนี้เลยดีไหม
พี่กล้าทำเขาเหรอ
โอ้ซอมบี้เยอะจังวะ
แต่เขาจะฆ่าผมพี่เอาเลยพี่
โอ้ย
อยู่ไหนแกอยู่ไหน ไอ้ตัวสีฟ้าอ้าวเฮ้ย
พี่ด้านซ้ายพี่
เฮ้ยนี่
ลุง
ฟัง
เฮ้ยเฮ้ยนี่
เฮ้ย ลุงขอโทษลุง
เฮ้ยเฮ้ยอ้ออ้อ
ลุง
อ้อ
ขอโทษนะลุง
เฮ้ย อ้อ
ผมขอโทษผมไม่อยากฆ่าคนเลยแต่ลุงเป็นคน
ถอยได้อ้า
โอ้ยเขาฆ่าคน โอ้ยไปไปไปตัวเล็กอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านหลังครับอยู่ผมอยู่ด้านหลัง
โอ้ย
พี่ชายถ้าเขาตายแล้วเราจะเข้าบ้านเขาก่อนไหม
เราไปที่ไหนกันดี เราต้องหลบที่นี่กันก่อนว่ะก็ไปกันตอนเช้าแล้วกันนะ
ได้ครับ
โอ้ยพี่ฆ่าคนว่ะ โอ้ ไปได้ไหม
ขอโทษนะพี่ที่มือต้องมาอาบเลือดเพราะผมอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าเขาเป็นคนไม่ดีมันก็ น่าจะคุ้มอยู่แหละมั้ง
แล้วพี่ครับมันยังมีอีกตัวหนึ่งอ่ะเป็นไอออสอ่ะ
ไอออสไอกบนั่นน่ะเหรอ แต่ ดูทรงมันไม่ค่อยจะน่ากลัวหรอกมั้ง
แต่มันล้อเลียนผมมาเยอะเลยนะ
โอ้ยเอาตัวให้รอดก่อนเถอะอย่าเพิ่งไปสนใจมันเลยนะ ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้นะเว้ยหนู
โอเคครับพี่ชาย อันนี้ห้องนอนเหรอ
ใช่ใช่ใช่เราพักที่นี่กันก่อนแล้วกันนะ อาหารน่าจะพอมีให้กินอยู่แหละ อ๊บมีปืนด้วยนี่ ลืมไปเลยที่นี่มีปืนนี่หว่า โอเคโอเคลุงมัน
งั้น พี่ชายพักผ่อนเถอะเดี๋ยวผมเฝ้าที่นี่เอง
<sighs> เอางั้นเหรอมีอะไรเรียกพี่นะ
ได้ วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละ พักผ่อนดีกว่า
โยกขวา
เอ๊ะ
โยกหลังโยกที่หลังโยกที่แปดอึ๊บอึ๊บลุงออสออสกลับมาแววลุงอยู่ไหนลุง
เสียงเจ้าออสนี่หว่า <laughs> กลับมาก็เจอนี่ไง
เอ้ไอเตี้ยไปไหนนี่ลุงครับลุง ลุง เอ้าไอเตี้ย
หันหลังมาสิ
มานี่ได้ไงเนี่ยเตี้ย
หวัดดีเจ้ากบ
ลุงอะออกมาได้ไง
ลุงใครคือลุง
มันก็ลุงไง
ไอคนที่ตายไปเมื่อกี้อะนะ
เออ อย่า มาทิกแท็กท็อกลุงอยู่ไหน
ลุงของแกตายไปแล้วไงไม่เชื่อไปดูศพหลังบ้านสิ
ลุง จะทำได้ยังไง
สะใจจริงๆเอ้ย
จะทำได้ยังไง
คนแบบพวกแกไม่ควรจะมีอยู่เว้ย
มันจะฆ่าลุงได้ยังไง
พวกโจรแบบแก
ลุง
ง่ายนิดเดียวก็แค่เอามีดปักเข้าไปตรงอกอะแค่นี้ก็ตายแล้วคนแก่แบบมันน่ะน่าตายเร็วๆไปกว่านี้
ฝังไว้ก่อนเถอะ
จะรอนะ
ลุง
สะใจจริงๆเว้ย
โอ้ยเหล้าที่ลุงหมักนี่มันสุดยอดจริงๆเลยเว้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โคตรเข้ม
อย่าบอกไม่ทำงานอีกแล้วนะ
อ้าย
เฮ้ย
ความอ่ะว่าไงตัวเล็ก
พี่ทำไมพี่ไม่ทำงานเลยเนี่ย
เอาขอนิดนึงนะพี่ไม่ได้มีความสุขแบบนี้มันอะ
แล้วนั่น
ฮะ
เหล้าที่ต้องเอาไป ขายนี่
เออ
พี่เอามากินทำไมอีกเนี่ย
เดี๋ยวพี่หมักให้ใหม่แล้วกัน
โอ้ย
นะ ขออีกนิดนึง
โอ้
ถึงร้านนี้จะ
อ่ะ
ลุง
ลูกค้าเหรอ
เสียงท้องลุงเหรอ
โอ
ไม่
้
ลูกค้าน่าจะ
ผมต้องไปต้อนรับก่อน
ได้เดี๋ยวลุงเตรียมเหล้าก่อนละกันนะ
อ้าวหวัดดี
พี่มาแล้วน้อง
จำฉันได้ไหม
อะไร
พี่ช่วยผมด้วย
อะ สวัสดีครับ
อ่าว่าไง
เดี๋ยว ตัวอะไรเนี่ย
อะไรพี่
ที่นี่มีลูกค้ามีด้วย ขอแป๊บนึงนะลุงขอขยี้ตาลุงคงจะเมาขอโยนเหล้าทิ้งก่อนแล้วกันนะ
ไม่รู้สิ
สวัสดีครับไม่อยู่นี่ คงจะคิดไปเองเหรอมั้ง
ผม
<laughs>
หยุด
หน่อยแน่เจ้าตัวจิ๋วสีฟ้า
หยุดอะไรตัวอะไร
มานี่เลย
แกเป็นใครเนี่ยไอ้บ้าแกเป็นใครเนี่ย
ไอ้หนู
ลุงที่แกฆ่าไงล่ะฮ่า
มานี่ ไอ้หนู
คนที่แกฆ่า
หยุดนะ
เอ๊ะ
หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้
ไปไหน
พี่ครับช่วยผมด้วย
อยู่ไหน
หยุด
อยู่ไหน
ดาบทำอะไรมันไม่ได้ไอ้หนูอยู่ไหนหนู
ดาบแค่นี้ทำอะไรฉันได้งั้นเหรออ๋อ
ผมอยู่ตรงหน้าบ้าน
ไอ้หนู
อ๋อ
หนีหนู
ผมอยู่
เออ
ไอ้หนูหนีโอ้ยไอ้หนูลุงพี่สู้ไม่ไหวหนู
เออ ฮ่าฮ่า
มันคือลุงเหรอลุงในตอนนั้นเหรอ
ฉันหิวมากเลยฉันจะกินพวกแก
แย่แล้ว
มันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย
หนี หนีไปเราจะไปซ่อนที่ไหนได้เนี่ย
ลำพังตอนนี้เราสู้ไม่ได้พี่ลำพังสู้ไม่ได้
แกจะหนีไปไหนฮ่าฮ่า
อุ้ยไอ้กรามใหญ่นี่มันทำแอคโอ้ยยังกินเหล้าไม่หนำใจเลยเฮ้ย
เออน้อยแน่พวกแกทำฉันไว้แสบเนาะฮ่าฮ่า
ไอ้หนูหนี มันกลับมาได้ยังไงวะ
พี่เอาดาบแทงมาสิเหมือนตอนนั้นน่ะ
ได้เดี๋ยวจะลองดูนะ
อะไรเออเออเจ็บจังเลยเออเออ
เดี๋ยว
เออ เออเออนั่นแหละเออเออ
หนี ด่วนเลยพี่หนี
อะไรเลยครับโอ้ โห อะไรมีบ้านอะไรมันคืออะไร
โอ้
หนูนี้ไอ้หนูนี้ต้องหนีต้องหนีแล้วไม่ไหว โอ้ยอะไร มันตามมาว่ะนี่คืออะไรวะ เราซ่อนในได้ปะเนี่ย
เข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลย
เข้ามาเข้ามา
พวกแกทำอะไรอ่ะ
มาแล้วเอาที่นี่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยคนโดนขังด้วย ว่าที่โอ้ โห เข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้มันตัวสูง
เฮ้ยติด เฮ้ยติดอะไรวะ
ที่นี่มันมีคนโดนขังอยู่นี่มีมังกรด้วย
พี่ถ้าอย่างนั้นเราต้องล่อมันเข้ามาที่นี่
จริงเหรอมีคนอยู่
อ๋อ
เราต้องช่วยพวกเขานะเนี่ย
พี่จะช่วยยังไงวะเนี่ย แม่งเอ้ยกูไม่ได้เป็นนักบุญนะเว้ย
จ้าเอ๋
จ้าเอ๋ ว้าว
เราขุดตรงนี้ให้มันเข้ามาแล้วเราปิดเอาปะ
เฮ้ยติด
เราจะเอามันเข้ามาได้ไงอะ ลองเข้ามาดูสิ
พี่ต้อง
ไม่ได้นะสิ
พี่ล้อเลียนมาหน่อย
ว้าว
เฮ้ยอะไรวะ
ตัวใหญ่หรือเปล่า
อะไร
พี่ผม
ไปตัวเล็ก
รอไว้รอไว้เลย
เอ้ยอะไรอะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
ได้แล้ว
เฮ้ยติด
เจอกันเมื่อชาต้องการนะ
เอาเฮ้ยไปไหนเอา
เจอกันได้
แก
ไอ้หนูอยู่ไหน
ฉันเจอแกอีกนะ
ผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนหนู
ปล่อยฉันนะโว้ยปล่อยฉัน
ไปไหนวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เจอกันเจอกันเจอกันนะลุงเจอกันนะลุง
เออบ๊ายบาย
ปล่อยแน่แก
ไอออสยังเก่งกว่าอีกมั้งดูทรงไป
ไอออสยังเก่งกว่าเยอะเลย
อุ้ยเราแย่นะอย่างเงี้ยเอาสู้ไม่ได้จริงนะมันคงจะขังได้ไม่นานหรอกไอ้หนูพี่ว่า
แต่เราต้องไปช่วยคนนะพี่ เห็นคนที่อยู่ในไหม
ไม่คือพี่ต้องการอาวุธที่ดีกว่านี้ว่ะไอ้ดาบนี่มันไร้ประโยชน์อ่ะโอ้ย
พี่แต่พี่ทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้นได้นะ
แกสู้คนได้เหรอ
ผมสู้คนไม่ได้แต่ support คนได้อะผมสามารถเอาความคิดของพี่มาเป็นพวกอาวุธได้พี่เพียงแค่พี่คิดแล้วบอกผมผมก็สามารถเสกได้
ได้เลยเหรอ
ใช่แต่พี่ต้องอัปเกรดตัวผมก่อนอะ
พี่จะอัปเกรดเรายังไงอะ
พี่ต้องหาดอกไม้7 อัน
ดอกไม้7 อันต้องต่างชนิดกันไหม
ผมคิดว่าอันไหนก็ได้พี่
พี่พอจะ
ผมก็ไม่เคยทำ
พี่เดินทางมาไกล
แม่ผมเคยสอนไว้
แม่ เดี๋ยวนะสักครู่นะ3
พี่ลองเอาแยกมาเลยก็ได้
ได้3ดีนะว่าเราที่อยู่บ้านเราเก่าเราเคยเก็บพวกดอกไม้อะไรอย่างนี้ไปฝากสาวแต่สาวไม่เอาเรา
น่าสงสารจริงๆไง
หน้าตาดีขนาดนี้ โอ้
พี่ตรงนี้มีต้นไม้อีกเนี่ย
ครบแล้วนี่ ไอ้หนูอยู่ไหน
ผมอยู่ตรงนี้ครับ
บ้าจริงทำไมการเดินทางมีแต่เรื่องปวดหัววะเราจะฆ่ามันได้จริงใช่ไหมไอ้หนู
พี่ต้องเอามาล้อมตัวผมอะ
อยู่นิ่งนะ ครั้งแรกไม่เจ็บเชื่อพี่ ปึ๊บ อ่ะขาอันหนึ่งมันถึงจะวงพอดี อ่ะพี่แถมให้อันหนึ่งแล้วกันนะอ่ะแล้วไงต่อ
พี่บ้านพี่มีคาถาไหมอะ
โอ้
คาถาอะไรก็ได้อะพี่
เซมากุเต อาโกซาเซมา โอม ขี้ออกแล้ว โอ้วันพระเจ้าไปกันเลยโอ้เพียง อ่ะ ได้จริงเหรอ คาถาพี่อะนะ
ใช่พี่ผมบอกแล้วแค่คาถาอะไรก็ได้แค่มีต้นไม้ล้อมตัวผมอะแม่ผมสอนไว้แค่นี้แหละ
โอ้ยหนังตลกไทยช่วยชีวิตโอ้ย
แต่อุ้ยตอนนี้ผมสามารถหยิบอะไรขึ้นมาจากกระเป๋าผมก็ได้พี่
เอ็งเก่งขนาดนี้เอ็งโดนจับได้ไงวะ
พี่อยากได้อะไรอะ ผมยังเด็กอยู่อะ
พี่ว่าถ้าเราใช้ปืนยิงเนี่ยมันจะไม่สมว่ะไหนๆลุงมันกลับมาอีกรอบพี่อยากได้ชุดเกราะเข้มๆเลยเข้มแบบ
เข้มเข้มแบบสีดำไหมพี่
เบอร์ดี้ สีดำเลยขออึดๆ
อืม เข้มเข้มเอาไปเลยพี่
ใครก็ตีไม่ เอ็งเอาพี่เล่นมันอ่ะ
ไม่ใช่นี่เหรอครับ
นี่
ก็พี่บอกแบบเบอร์ดี้มันน้ำตาลไง
พี่ปิดเองพี่ขอที่มันแบบอ่ะดูดีขอที่ดูดีกว่านี้ได้ไหม
ได้ครับพี่ผมยังมีอีก
ได้จัดมา
เอาแบบขาวๆไหมพี่
ได้จัดมา พี่ชอบเลยอะไรของเขา
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
มันก็เข้มอยู่นะแต่พี่ว่ามันยังไม่เข้มพอว่ะ
ถ้างั้นสีทองทอง
นะ เอาสีดำเลยข้ามเลย พี่ว่าทองไม่น่าดี นี่มันต้องอย่างนี้
แล้วไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะพี่โอ้ย
โอ้
โอ้พี่ดูเหมือนนักรบเลยอะ
พี่นี่แหละนักรบ
แล้วพี่จะเอาอะไรอีกไหมผมยังสามารถหยิบได้เลย
อาวุธพี่ต้องการอาวุธเองมีโล่ไหม
ได้เลยเอาไปเลย
เองก็รู้ใจพี่ดีแต่ทุยมันสู้ไม่ได้เว้ย
อ่า
แต่ขอเก็บไว้หน่อยแล้วกันนะ
โล่เหรอ นี่พี่
โอเคเยี่ยม
ยังอยากได้อะไรอีกไหมเนี่ย
อยากได้อะไรอีกไหม อาวุธมีอาวุธแบบเข้มๆไหมดีๆเลยที่คิดว่าพี่จะสู้ได้แน่นอน
ผมคิดว่าควรเป็น
เป็น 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 ฮะ ว้าว The Ripper
มันคืออาวุธของนักฆ่าพี่
อ๋อ assassin เหรอ
ใช่แล้ว
แต่พี่ว่าดูจากสภาพไม่น่าจะลอบฆ่าลุงได้นะ
ถ้างั้นเอาเป็น นี่ดีไหมพี่
ไหน จัดมา ระเบิดเลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวคนจะตายสิ
ใช่เราต้องไปช่วยคนนะอย่าทำอะไรที่มันมีลูกหลงเลยนะ
พี่จะเอาอาวุธอะไรดีเนี่ย
แกตั้งใจคิดหน่อยได้ไหมเนี่ยพี่รู้เลยว่าแกเสี่ยงอะไรได้มั่งเนี่ย
ผมมีเอานี่ไปเลย
โว้ อาวุธสมัยใหม่ พี่ว่าน่าจะไหวแล้วแหละไหนพี่ขอลองเทสหน่อยนะ
ว้า
ดูจากสภาพ ไม่รอดแน่นอนไอ้ลุงนั่นน่ะโดน
พร้อมไหมพี่พร้อมไหม
มันต้องมาแล้วไป
เร็ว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 
มันจะกินคนพวกนั้นเป็นอาหารหรือยังวะ
เอ้ยแต่ผมบินได้แล้วนี่หว่า
อ้าว
มันยังอยู่พี่มันยังอยู่
บินได้ด้วยเหรอ้
โอ
โอ้โห
โอ้คำรามมาแล้ว
มันอยู่ทางไหนวะ
มันอยู่ทางนี้พี่เห็นผมไหมเนี่ย
ไอ้นี่แล้วบินทำไมเลยหนู
เฮ้ยใครวะ
เอ้ยไง อยู่ไหนวะ
สวัสดีครับลุงจำผมได้ไหมเนี่ย
โย
เออ
ไงไอ้อ้วน
เออ
โอ้โห
โอ้ย
เอ้า
มันพังของมาแล้ว
เอ้าออกได้
โอ้ย
พี่
ด้วยเหรอ
แป๊บนึงพี่ผมมีอะไรให้
อะไร
นี
อีก
ฉันหิวเหลือเกินฉัน
่
หิวก็ไปหาอะไรกินสิวะ
กินแก เดี๋ยวนี้แหละ
โอ้ย
เอาเลยครับพี่
ขออนุญาต
อยากได้อะไรก็บอกผมนะ
พูดเต็มพิกัดแล้วกันนะ
อ้อ อะไร
อึ๊บ
เออ
จุก
โอ้อ้อ
ลุง
พี่ตีเข้าไหม
เราก็ไม่ได้ โกรธแค้นอะไรต่อกันนะลุงผมว่าลุงไปเกิดใหม่เถอะนะลุง
โอ้ย นี่ไงโดนฉันไง
พี่เอาปืนเลย
โอ้ย
โดนฉันไง
ปืน
โทษทีนะลุง
ปืนอะไรปืนอะไรอ้อ
ขอโทษนะลุง ลุงดื่มด้วยกันแล้วกันนะไหนลุงก็ เฮ้ยพี่คาบิกศพแล้ววะ
ผมขอไปช่วยคนก่อนนะ
ได้เดี๋ยวพี่ขอนั่งกินเหล้ากับลุงตรงนี้แล้วกันนะ โอ้ย อะไรวะเนี่ยไม
รีบหนีไปครับทุกคน่
น่าหนีออกจากบ้านเลยโอ้ยเอาลุงชนแก้วเว้ย
คนเป็นอิสระแล้วนะครับ
ผมจะไม่สนิทกับลุงเท่าไหร่นะเป็นไงหนู
เขาเป็นอิสระกันแล้ว
เรียบร้อยไหม
เรียบร้อยดี พี่เอาไดนาไมต์ยัดเข้าไปต่อเลยดิ ตรงนี้ศพลุงอ่ะมันยังไม่ตายหรอกบางทีมันอาจจะขึ้นมาอีกก็ได้
โยนทิ้งไปแล้วอ่ะ
โอ้ย
มันจะขึ้นมาอีกเหรอ
เอา ผมไม่รู้สิ
โอ้
ก็เอาเป็นว่าเอานี่แล้วกันนะ
ไหน
พี่ออกมาไกลๆเลย
งั้นแป๊บนึงนะขอเก็บเหล้าก่อน โอ้
พี่ยังเป็นห่วงเล่าอีกเหรอเนี่ย
ไม่ได้
พี่คนเขาจะตายไหมเนี่ย
ว้าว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  อืม
ว่าคนตายพี่
อ่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
พี่ไม่รู้ไม่เห็นแล้วกันนะเอาไว้ว่าเองผิดแล้วกันนะเมื่อกี้
ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเคเอาไว้ว่าเราไม่ผิด คง
พี่แต่มีมังกรอยู่ด้านหลัง
เออ
ตัวใครตัวมันก่อนละกันแล้วพี่ผมไปก่อนนะพี่ไม่เจอกันพี่
ว้า เอ้าไอ้หนูเองทิ้งพี่ไม่ได้